ครับเรียนเชิญคุณครูวิภาวี คุณครูสาวิตรีและคุณครูวิภาพันธ์นะครับที่บริเวณ โดมนะครับเพื่อ รับพบ รองพัชนกมุสิกิจวณี ที่บริเวณโดมนะครับ ทุกคณะสีพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วโบกมือหน่อย บนสแตนตบมือ สุดยอดมากพร้อมกับทุกคณะสีเลย อ่าฮะ action เตรียมตัวได้ เดี๋ยวรอสาวสักครู่นะฮะ ซุ่มซ้อมกันมานานนับแรมเดือนเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ การแสดงกลางแจ้งพิธีเปิดในวันนี้นะฮะแดงแจ่มจำรัดนี่โอ้โห ได้ข่าวว่ามีการเปลี่ยนท่าหลายรอบมาก เพื่อความสวยงามความลงตัวสีม่วงนี่วิบวับวิบวับวิบวับด้วยการแต่งตัวนะฮะทั้งข้อมือและบนศีรษะโอ้โห
อ่า พร้อมไหมครับถ้าทางเครื่องเสียงพร้อมให้สัญญาณมือหน่อยครับเอาสามสอง
หนึ่งตบมือ เชื่อ ช่วงแรกจะเป็นการจัดกระบวนเพื่อเตรียมความพร้อม การออกกำลังกายด้วยการเต้นนะฮะ เป็นวิธีการที่ออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรงอีกประเภทหนึ่ง เชื่อเชื่อ
งานรักบัวที่บางพลีตลาดร้อยปีติดริมน้ำไม่ห่างไกลปลาสลิดบางบ่อตากแห้งรสดีติดใจ ของดีมากมายต้องที่สมุทรปราการ ยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำอุตสาหกรรมฟาร์มจระเข้เมืองโบราณตากอากาศบางปูเดินท่องกลางวันได้ทั้งวันประเพณีสงกรานต์ของชาวมอญระบือไกล พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณสามเสียน คนมาแวะเวียนจุดธูปเทียนขอโชคขอชัย มีรถมีเรือหนทางสะดวกสบาย ต่างชาติแดนไกลพากันมาเที่ยวตลอดปี
อ่ะใครอยากได้เลขเด็ด เริ่มค่ะ
องค์เทพสามตาละมาดลใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดลใจ
คุณพ่อบอกคุณแม่อยากให้แม่นั้นเลิกเล่นหวยเทพจ๋าช่วยลูกด้วยแม่ฉันเล่นหวยจนเป็นเบาหวาน พอพ่อไปทำงานแม่แอบหลังบ้านเอาเงินซื้อหวยอะงวดนี้แม่หนูต้องรวยเอาเงินถูกหวยรักษาเบาหวาน
องค์เทพสามตาละมาดลใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดลใจ
พอตื่นทุกเช้าก่อนทำกับข้าวแม่เมาเรื่องหวยอีก ฝันดีฝันเด่นฝันร้ายฝันว่าอะไรก็กลายเป็นหวยอีก แม่พูดถ้าได้เงินล้านอยากจะซื้อบ้านซื้อรถสวยๆอีก แม่พูดจนอยากร่ำรวยเอาเงินซื้อหวยแทนซื้อข้าวสาร
องค์เทพสามตาละมาดลใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดลใจ
โอ้ มาขอให้เธอแม่สามชื่อถูกหวย ดังนั้นฉันจะให้เลขเด็ดต้องซื้อห้าเจ็ด
องค์เทพสามตาละมาดลใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดลใจ
แม่ฉันตื่นเต้นอยากรวยก่อนหวยจะออกเขาบอกพ่อห้าเจ็ดพ่อจ๋ารีบซื้อเลขเด็ดแล้วพอพ่อฟังเสร็จก็ทำตามแม่ขอทันใดหวยเด็ดก็ออกแม่แหกปากร้องหวยออกห้าเจ็ดแต่พอพ่อเช็คลอตเตอรี่เสร็จโอ๊ยกูไม่ได้ซื้อห้าเจ็ดกูได้ซื้อเจ็ดห้า
องค์เทพสามตาละมาดลใจ องค์เทพสามตาละมาดลใจองค์เทพสามตาละมาดลใจ
อะไรแล้วมึง
องค์เทพสามตาละมาดลใจ
Stop ก่อนได้ลูก อ่าไม่ตัดคะแนนช่วงนี้สักครู่หนึ่ง
ครับในนามท่านผู้อำนวยการสุภาพรรัตน้อย ครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนพูลเจริญวิทยาคมนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านวรพจน์ สิงหราชนะครับประธานในพิธีที่อยู่กับเรานะครับ อตอนนี้ก็จะไปถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกนะครับกับ นักเรียนที่แสดงพิธีเปิดนะครับแล้วก็ อัฒจันทร์นะครับ เก็บภาพ มุมกว้างด้วยนะครับ ตากล้องนะครับ ภาพ มุมกว้างเลยครับ ครับขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการนะครับก็
ช่วงนี้ขยับจังหวะกันต่อเลยแล้วกันนะคะ
โลโลหนึ่งสองสามเดี๋ยวต่อเลยนะครับ
อะไรก็กลายเป็นหวยอีกแม่พูดถ้าได้เงินล้านอยากจะซื้อบ้านซื้อรถสวยๆอีกแม่พูดจนอยากแล้วฉันตื่นเต้นอยากรวยก่อนหวยจะออก
เอาฮันนี่เอาหยังเอาบอกลูกไผ่นอขึ้นมาสวยเทละนางมางามเทละน้องเทละน้องละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอทำอายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงยาวอาดลาดฟ้าทั่วปานมักตาอ่อนซอนสักกูเห็นตั้งแต่ยังหลักอ่อนตั้งแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเฮ็ดแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเดียวนี้นางว่าละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้เศร้ามองพี่สิพาไปเที่ยวหากน้องคนเดียวพาเที่ยวใส่กาได้ในใจอายแม่นแน่นอนงั้นลันนะพี่น้องในนี่นาลันนะพี่น้องในนี่นาที่ขอสัญญาฮักจริงแท้ที่ขอสัญญาฮักจริงแท้ฮักจริงแท้ สอยสอยพี่น้องฟังสอย เขาที่ตายไปใบของผัวว่าเป็นหัวไก่ตี อาทิตย์นี้ดีดีๆนะลูกพ่ออันนี้ก็ว่าสอย เอาฮันนี่เอาหยังเอาบอกลูกไผ่นอขึ้นมาสวยเทละนางมางามเทละน้องเทละน้องละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงยาวอาดลาดฟ้าทั่วปานมักตาอ่อนซอนสักกูเห็นตั้งแต่ยังหลักอ่อนตั้งแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเฮ็ดแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเดียวนี้นางว่าละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้เศร้ามองพี่สิพาไปเที่ยวหากน้องคนเดียวพาเที่ยวใส่กาได้ในใจอายแม่นแน่นอนงั้นลันนะพี่น้องในนี่นาลันนะพี่น้องในนี่นาที่ขอสัญญาฮักจริงแท้ที่ขอสัญญาฮักจริงแท้ฮักจริงแท้
จบลงไปแล้วสำหรับการแสดงกลางแจ้ง กีฬาภายในวันนี้นะครับ
ครับสำหรับพิธีเปิดนะครับ ราชพฤกษ์เกม หกหก ของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ จากผู้แสดงของคณะเหลืองประภัสสร ฟ้าเจิดอัมพร ม่วงขจรจำรูน และแดงจำจำรัดขอให้ขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงในพิธีเปิดครับ
เจ๊ เก่งมากทุกคนเลยครับ เย้ โอเคครับกลับเข้าที่ได้
ครับและลำดับต่อไปนะครับกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์